สำหรับเช้ามื้อนี้นะครับเป็นก็มีเรื่องราวนะครับจะมาประชาสัมพันธ์ จากการนำเรียนพี่น้องสุภาพในรับทราบกันนะครับ
ฮะ พ่อพ่อวะ
ไม่พ่อ
เรื่องราวข่าวข่าวต่างๆจากหมู่บ้าน
ใช่ละสี่ไปบุยสี่ไปไหว
วัด ส่วนราชการ
เห็นอยู่
ไปนั่งเลย
ต่อบ้าน
เพราะว่าเผื่อเขามาส่งเค้กกูมีผู้อยู่นะ
ครับก็เริ่มเลยนะครับการสำหรับมื้อนี้นะครับ
อะไร เอื่อยอะ ข้างหมออยู่เตาตัวต้มน้ำจับแล้ว
จากทางวัดพุทธสังนะครับจะมี
เบิ่งให้ซื้อ
ทำบุญ
ให้
อย่าง
ตักบาตร
ยกออกย่ำได้ป่ะเนี่ย
หรือว่าถวาย
เขี่ยวไปเพราะว่าอันนี้
วิหาร
กลับมาจังไง
น้ำมันจะออก
โบราณ
นี่ก็ได้ดอกกลับมาจังนั้น
นะครับ
เขี่ยวไว้จังมาปรุงเอาไง
แต่ในช่วงเช้าจาก
ไม่
เขี่ยวให้
เวลา
ไม่ไม่
สมุนไพรมันออก
เจ็ดโมง
บ่ต้องปรุง
โอ้ไม่ต้องปรุงแต่ว่าไปค้นซื้อ
บ่ต้องปรุงเบิ่งซื่อน้ำมันบกบ่เออไป
บ่ว่า
โอ้
คนซื่อ
ว่าว่าน้ำมันแห้งบ่ซั่น
ฉะนั้นแล้วนะครับ
โอ้เออ
มันแห้งก็จังเติม
ก็ถือว่าในเช้านี้นะครับจากทางผู้นำหรือว่า
บ่อย่าบอกไอ้สัตว์
คุณมีพี่น้องที่บ้าน
นี่
บ่พอเนี่ย
เฮา
ไปน้ำกัน
พอสิให้เราพาไป
ลงไปร่วมทำบุญตักบาตรทางวัดพุทธสังกร
โอเค เพิ่นว่าอันอุ้ยลูกเงาะเพิ่นสิเอาหลานไปนำ
นะครับ
โอ้
ขึ้นพระมีเจริญพุทธมนต์
เปิดเลยเฮ้ย
แล้วก็แล้วจากจังหวัดพุทธสังแล้วนะครับจากมื้อนี้ เขามาทางวัดป่าประทุม จากจะมี สมโภช จากศาลาประธานนิมิต ของวัดป่าประทุมนะครับซึ่งได้สร้างมานะครับที่นี้ก็ถือว่า จากทางหลวงปู่บุญส่วนธรรมโคสโตเป็นประธาน ซึ่งมีพี่น้องที่บ้านเฮา จากสมโภช นะครับ จากเรื่องนะครับก็จะมีบวชที่พราหมณ์นะครับ จะมีงานสมโภชงานบวชที่พราหมณ์จะแจ้งกับชาวบ้านเฮาเป็นอย่างไร ก็ไปร่วมบุญงานบุญนำกัน เพราะว่าจะบุญที่จะมี จิตศรัทธานะครับจะจะตั้งเป็นโรง ครัวโรงทานต
น้ำแข็ง
มีแต่เป็น่อันแข็งก่อน
างๆนะครับจะมาแจกมาบอกนำ
จอดเลย
นะครับ
รถจอด
ส่วนหมู่บ้านเฮาก็เป็นเป็นฐานะของหมู่บ้านร้านค้าเฮา
เดินเดินจอดเลย
เรือทางกองทุนเงินล้านนะครับ ทางหมู่สาม ก็ซึ่งได้ ทำเป็นโรงทานนะครับก็บอกว่าเป็น ที่นะครับ แต่ในช่วงบ่าย นะครับแต่ในช่วงของคืน
ไปขโมยน้ำกิน
กับช่วงเช้า ครับก็จะเป็น
ไหนเกิน
สาธารณประโยชน์ทางร้านค้า
มีไหมล่ะน้ำ
ชุมชนเฮา ทั้งกองทุนหมู่บ้าน
วันไหนพี่ไทยก็เมา
นะครับ
วันไหนพี่ไทยก็เมา
ที่ของกับคณะกรรมการ นะครับ
ตรงนั้น
ฉะนั้นแล้วนะครับก็ว่าจะเป็นเรื่องทาง หมู่บ้านต่างๆ นะครับ
สามศอกสี่ศอก
โอ้เอาแค่สองสอบพอ
สองสอบสองสอบก็เต็มแล้ว
เออ
พี่น้อง
ไม่ต้องเอาเต็มมากคุณต้องเย็นอยู่แล้ว
ใส่ใส่กระสอบไว้ก่อน
เออใส่ใส่กระสอบไปไว้ก่อน
ไม่ต้องเท
เอาเอาไปทำนุ่นบ่
ทาง
ลงค่ะ
เออ
น้ำกันนะครับ
เพราะว่ายังไม่ไปไง
อ๋อ
มีถังใหม่ๆไหมล่ะ
หมดเลยแม่
เออเลยไม่เป็นไร
เมื่อเช้า
ช่วงนี้
สำหรับ
เพราะว่าจะเอาจะไปล้างถังตัวนี้ไปแหละ
นี่ นี่จะหาถังอีกใบหนึ่งขึ้น
จะมีการ
กุศเถียรเนี่ยเอาไปงานวัดเหมือนกัน
เอามาวางไว้นี่แหละ
ช่วงนี้มีแต่งานนี่เหรอ
จร ที่สัญจรไปมานะครับที่หน้างาน
ครบแล้ว
เป็นนะครับขอโทษ ศาลา
เอาบทหรือละเอียดเอาละเอียด
หลวงที่
บดบดหยาบนะ
เออบทนะ
บดหยาบ
เอาบทหรือละเอียดเอาบทหรือหลอดมาสิวางสิจ้ะ
อปพลหรือว่าพลบเฮา
เอาบดหยาบเด้อ
ตอนมาเริ่มนะครับก็ลงปฏิบัติหน้าที่นะครับกระทั่ง ทุกพรบ
บดหยาบเปล่า
นะครับที่ตั้งทุกคน
บดหยาบไหมเอาบดบ่เออเอามาแช่ของ
จะเป็น
อันนี้เตรียมของไว้ใส่บาตรพี่น้องแพ็คของเส้นมี
ลงไป
เป็นไง
ในช่วง
กินกับข้าวว่าสัตว์แม่ว่า
บ่ายนะครับแต่ว่าในช่วงกลางวันนะครับกับผู้งานผู้งานนะครับ
แพ็คเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวญาญ่าจะเป็นคนไปนะ
ที่เฮา
ผิงบ่ได้ไปพี่น้องผิงเฝ้าบ้านตอนแรกว่าผิงนึกว่าผิงสิได้ไป กับญาญ่าญาญ่าบอกว่าเดี๋ยวเฝ้าบ้านเพราะว่าเดี๋ยวเค้กเขามาส่งอันนี้ก็กำลังลงน้ำแข็ง
ต่อไปนะครับ
จะเอาไปแช่เอ่อ
ที่ของเฮา
เอาไปแช่อัน
นะครับของหมู่บ้านเฮา
แช่น้ำ แช่น้ำแข็งโอ้ยแช่น้ำ แช่น้ำเอ่อทำ
เป็นหลักเนาะนะครับ
ทำโรงทานนะคะเอาลงน้ำแข็งไว้ก่อน นะ ลงไว้เพราะว่าเขาจะยกถังน้ำแข็งไปเลยนะคะ
นาย
กำลังลงลงสักก่อนตอนนี้หกโมง นิดนิด
ตาม
อากาศเช้านี้ที่สดใสนะฮะ ตื่นแต่เช้าอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ไปตอนแรกว่าสิได้ไป
หลักสูตร
ใส่บาตรพระประมาณสามสิบกว่าองค์
พี่น้องชาวบ้านเฮาก็เป็น
ก็เอินรูปเลื่อนองค์ รูปสามสิบกว่ารูปนะจ๊ะ Good morning จ้า หนาวเสือพี่น้องล่มเมื่อคืนนี่ล่มวือวือเลย ยาย่าก็กำลังอ่า จะไปผิงอ่ะ ไม่ได้ไปเพราะว่าผิงต้องอยู่รอรับเค้กค่ะ รับเค้ก เพราะว่าสั่งเค้กไว้ที่จะไปแจก พอไปแจกกันที่นี่นี่เขานัดรับประมาณเจ็ดโมงแปดโมง ญาญ่า กลัวว่าไม่มีถ้าไปด้วยกันเนี่ยจะไม่มีใครรับเค้กให้ เอาตังไว้แล้วนะคะ เค้กที่ว่าสั่งมาเฮ็ดโรงทานเหรอพี่น้อง อันนี้ก็น้ำแข็ง สั่งไว้เรียบร้อย เวลาไปแล้วก็ยกไปทั้งถังเลย อันนี้ก็ของที่จะไปใส่บาตรนะคะ ญาญ่าก็จะไปกับณเดชน์ กับอีแดงคู่ใจ หนาว อากาศเย็น ลมเมื่อคืน จากว่าไม่ได้ลมมาสอง ไม่ได้ลมมาสองสามวันแล้ว หมายถึงว่าอากาศเย็นอยู่แต่ว่าไม่ได้เย็นมาก มาสองสามวันแล้ว วันนี้เย็นตายบอป่ะนี่ หนาว มือแรงมากไปเลยเนาะ มือสั่นมือสั่น บรรยากาศหมู่บ้านผิงนะฮะ พบปะประชาชนตัว ร้านหยุดห้าวันนะจ๊ะลูกค้า ปวดหัวปะ จะถูก จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อน <laughs> เอาคือมาใส่เอี่ยมไปนะ
จะเป็นเป็นสุดลาตีวะ สุดลาตี
อันนี้มีเมนูผัด มีสีชมพูนะฮะ ใส่เต้าหู้ใส่ไข่ แล้วก็กินกับข้าว
เดี๋ยวไปซื้อ
พระพาจักองกว่าแม่
พญเทว่าประมาณสามสิบ
ประมาณสามสิบแล้วก็จะไปแวะซื้อนมเพิ่มนะฮะ ผิงก็จะรอรับเค้ก ไข่ที่สั่งมา อ่าอีแดงมาแล้ว เขาเขาสิโทรมาบ่โทรศัพท์แม่ที่ใส่ป่ะนี่ เออ คุณแดงไปแล้ว เพราะว่าวัดเนี่ยอยู่อยู่ที่ทุ่งนาค่ะ เป็นวัดป่า วัดป่ากุดกาชัง โอ้ยเสียดายประเด็นภาพพี่น้องไปเบิง ไปแล้วอีแดง นี่แหละ ไปพิงกสิทธิ์ไปอาบน้ำแล้วก็ รอรับโทรศัพท์แล้วก็ หาข้าวให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่กิน บ่ซั่นก็สิออกไปตลาดเด้อ เพิ่นสิกินหยังละ ผู้เฒ่าก็ได้ ให้เพิ่นตื่นซะก่อนนะสิถามเพิ่น <laughs> ไปพี่น้องเช้านี้ที่สดใสเดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวเจอกันที่โรงทานนะจ๊ะบ๊ายบาย ก็สิได้ถือเงินไว้นี่บอก อัน ข่อยเอาเงินทุกบาท ไว้น้ำยาย่านะคะแล้วทีนี้ เพิ่นสิไปเพิ่นสิไปเพิ่นเอ่อเพิ่นจะไป เพิ่นจะไป ไปใส่บาตรผิงก็ไม่มีไม่มีตังค์ก็เลยต้องให้แม่เอาตังค์มาไว้ที่ผิง <laughs> ก็เลยได้ถือไว้นี่แหละนะฮะทุกบาททุกสตางค์อยู่กับยาย่าหมดนะจ๊ะ แล้วก็เอ่อ เงินที่เหลือจากการทำโรงทานเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ก็จะถวายวัดเหมือนกันนะฮะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันด้วยจ้าสวัสดีค่ะ